เดินตามทางไปอย่างมุ่งมั่นทอฝันในผู้คน สิ่งดีๆมากมายในชุมชน มารวมพลพัฒนา วิถีคนผู้ร่วมใจ สู่คนไทยเป็นหนึ่ง เพื่อชุมชนที่มีความยั่งยืน ชุมชนที่เข้มแข็ง วิถีคน
เมื่อนึกถึงชุมชนริมรางรถไฟ สิ่งแรกที่นึกถึงคืออะไร และหลายๆคนคงมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันไปกับการเดินทางโดยรถไฟ บางคนอาจจะเคยเห็นเคยโดยสาร หรือเคยใช้บริการมาบ้าง เสียงหวูดรถไฟที่ได้ยินทุกค่ำเช้า ถือเป็นความคุ้นชินของคนริมราง ถึงเวลาแล้วที่จะต้องหาทางออกร่วมกัน กับวิถีคนชุมชนเข้มแข็งค่ะ คุณผู้ชมคะและภาพเหล่านี้นะคะจะค่อยเลือนหายไปค่ะเพราะว่าบริษัทเอกชนได้เข้ามารับสัมปทานกับรัฐนะคะเพื่อที่จะพัฒนาระบบรางให้เป็นรถไฟความเร็วสูงเชื่อมต่อไปยังจีนและลาวค่ะ รถไฟนับเป็นการคมนาคมที่สร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในครั้งอดีตให้การเดินทางสะดวกสบายเพิ่มขึ้นควบคู่กับการขยายเมืองจากศูนย์กลางการปกครองอย่างกรุงเทพมหานครไปยังหัวเมืองต่างๆในภูมิภาคโดยล่าสุดนะคะรถไฟความเร็วสูงกำลังจะพุ่งทะยานไปตามเส้นทางรถไฟเดิมซึ่งจะนำความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่ส่งผลต่อชุมชนริมรางอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ไปพร้อมกันค่ะ
ก็เราก็ต้องออกแหละที่ของเขาเนาะเราจะไปอยู่ได้ยังไง เขาให้ออกก็ต้องออกก็ต้องหาเช่าบ้านอยู่ ถ้าไม่มีที่ไปก็ต้องไปหาเช่าบ้านอยู่
ก็ไม่รู้
อืม
ทำอะไรไม่ถูกคือกัน
เพราะว่าแรงป้าก็แค่นี้กำลังก็แค่นี้ความรู้ก็นิดเดียวอย่างน้อยก็มีทางเข้าออกสะดวกรถพอเข้าได้ออกได้ถ้าจะปิดหมดก็เหมือนกับปิดประตูไม่ให้ออกถ้าเขาจะเวนคืนคนเรานะมันก็ต้องช่วยเหลือกันมั่งอย่างน้อยก็มีถนนให้กันออกกันเข้าสักนิดนึงก็ยังดี
ชุมชนไบเล่นะคะเป็นชุมชนที่ยากจนที่สุดและมีอาชีพเก็บของเก่าที่ใหญ่ที่สุดในโคราชเลยค่ะซึ่งวันนี้นะคะเขาจะได้มีบ้านที่มั่นคงแล้วและเตรียมตัวที่จะไปอยู่บ้านหลังใหม่ค่ะ ชุมชนแห่งนี้ทำอาชีพเก็บของเก่าเกือบทุกหลังคาเรือนแม้คนในครอบครัวอาจจะทำอาชีพอื่นบ้างแต่อาชีพหลักก็ยังเป็นการเก็บของเก่าที่นี่เป็นแหล่งเก็บหาของเก่าที่ใหญ่ที่สุดของโคราชเป็นชุมชนที่ตะเวนหาของเก่าตลอดวันยันค่ำคืนบางคนถีบสามล้อ บางคนถือกระสอบเข้าออกชุมชนไปตามจุดต่างๆของเมืองมีคนอยู่ในชุมชนนี้กว่าหนึ่งร้อยคนแต่ไม่มีน้ำใช้ต้องซื้อจากในเมืองส่วนไฟฟ้าต้องหาเครื่องปั่นไฟจากกองขยะมาปั่นเพื่อเก็บกระแสไฟฟ้าไว้ใช้ในครัวเรือน ป้าดำ
ค่ะ
ป้าดำอยู่ที่นี่มานานยังจ๊ะ
อยู่มาตั้งปีพศยี่แปด
ตศยี่แปด
จ้า
โอ้อยู่นานเลย
ค่ะ
ไหนเล่าให้ฟังหน่อยกว่าจะมีบ้านมั่นคงได้เนี่ยกว่าจะมาเป็น เนี่ย แม่ดำปัจจุบันเนี่ย เราต้องดิ้นรนต่อสู้เพื่อมีบ้านยังไง
โอ้โห ต่อสู้มากเลยค่ะ ไปทั่ว ไปทุกจังหวัด
อืม
ขอนแก่น อุดร เอ่อ พิษณุโลก ป้าดำไปหมด
เนาะ
ค่ะ ไปบางทีไปเดินขบวนมั่ง อยุธยามั่ง เดินขบวนมั่ง
เพื่อที่จะให้ได้บ้านเนาะ
ใช่
อืมมันความยากลำบากมันเป็นยังไงไหนเล่าให้ฟังดิ
ลำบากเลย บางทีไปก็ไปค้างคืน บางทีที่นอนก็ไม่มี ป้าดำต้องไปนอน ไปนอนไอ้บ้านพักทหารที่ที่ของทหารนอนอ่ะ พากันไปนอนค่ะ
ค่ะ
อุดร
อ
ค่ะ ไปืลำบากอยู่
ม มันลำบากมากเลยเนาะ
ค่ะ
แล้วพอมาอยู่ตรงเนี้ยถือว่าป้าเป็นรุ่นบุกเบิกเลยไหม
ใช่
ที่มาที่อยากจะมีบ้านน่ะ
ใช่
แล้วทำยังไงอ่ะพอชเขาเข้ามายังไงถึงป้าได้แบบว่าเข้าร่วมโครงการ
อาจารย์เกื้อ อาจารย์เกื้อมาเป็นคนแนะนำ ค่ะ
อืมแนะนำแล้วว่าทำยังไงอ่ะ
ไปประชุม ไปประชุมกันค่ะ
อืม
ไปประชุมก็แนะนำว่าทำอย่างนั้นอย่างนี้แกก็มาลงมาในชุมชนด้วย อาจารย์เกื้อ
ค่ะ
งบประมาณมาอุดหนุนงบประมาณด้วย พอช
อืม
ค่ะ
อืม
ช่วย งบสนับสนุนทำนู่นทำนี่มีประชุมที่ไหนก็ก็ช่วยดีค่ะ
อืม
งบประมาณค่ารถค่าข้าวค่าอะไรให้ทุกอย่างอะเนาะ ไปพอช
อืมมันก็มีกำลังใจใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ไปกรุงเทพก็เหมือนกัน
อืมที่เขาบอก
ค่ารถป้าดำก็ไม่ได้เสีย เสียที่นี่ไปก็เบิกที่นู่น
ค่ะ
ค่ะ ไปประชุมค่ะ
อืม
ค่ะ
ที่เขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเราเนี่ยอยากจะมีบ้านทุกคนอยากมีบ้านเหมือนกันหมด
อยากมีเหมือนกันค่ะ
อืมอยากมีแต่ที่เราไปไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีเราไม่มีเงินน่ะพูดง่ายๆแล้วเรามีการออมยังไงในเมื่อโครงการโครงการบ้านมั่นคงเข้ามาให้เรา
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่
ได้มีบ้าน
ก็เริ่มแรกบางคนก็ร้อยหนึ่งมั่งสามร้อยมั่งเนาะบางคนไม่มีบางคนมีกับห้าร้อยก็มี
อืม
ออมไปเรื่อยๆค่ะ
ในฐานะที่เราเป็นแกนนำ
ค่ะ
ของชุมชนเองอ่ะเราไปบอกกลุ่มสมาชิกยังไงว่าเราจะได้มีบ้าน
ก็บอกให้ออมถึงจะมีบ้านของพอชเนี่ยเขาให้ออมทุกเดือนเนาะ
จ้ะ
ค่ะถึงจะมีบ้านอยู่
อ่ะ
ก็ต้องออม
อ่ะบอกความรู้สึกในใจหน่อย
ก็ก็ดีใจเหมือนกันค่ะเพราะว่าถ้าบ้านเสร็จแล้วก็จะได้มีบ้านใหม่อยู่เนาะอยู่เงี้ยก็ทนไปก่อนบ้านมันก็พังหมดแล้วแหละ
ต้องอดทน
พอ ค่ะฝนตกก็บางทีก็รั่วมั่งก็ทนไปพอถึงบ้านใหม่เสร็จค่ะ
อยากฝากอะไรถึงพอชและหน่วยงานภาครัฐที่เข้ามาดูแลที่ไม่ทิ้งคนยากไร้
ก็ป้าดำก็ขอบคุณมากๆค่ะที่เขาเอ่อที่พอชก็มาช่วยภาครัฐก็ช่วยค่ะขอบคุณค่ะเพราะว่าคนจนจะได้มีบ้านอยู่กันบางคนก็หาเช้ากินค่ำไม่ค่อยจะมีตังค์กันเนาะแต่ทำดีๆก็ไม่ได้ค่ะก็ทำพออยู่ได้ <chuckles>
แล้วทีนี้เราจะได้มีบ้านแล้ว
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
แล้วมีบ้านแล้วคิดไว้ไหมว่าเราเราจะทำอะไรทำอะไรต่อไปจะสร้างอาชีพยังไงเพราะว่าอาชีพเดิมของเราเนี่ยขายของเก่า
ก็ ก็ถ้ามันมีที่ทำมาหากินใหม่แล้วก็เปลี่ยนอาชีพใหม่ค้าขายมั่งบางคนก็อาชีพเขาก็มีรับจ้างทั่วไปมันหลายหลายอย่างแล้วแต่งานเนาะถ้าไปอยู่นู่นมีค้าขายก็ค้าขายก็ได้ทำกับข้งกับข้าวถ้ามีตลาดนะทำกับข้าว
ทำได้หมด
ได้หมด
ขอให้มีบ้านอยู่เนาะ
ใช่
พี่หมูเองก็เป็นเจ้าหน้าที่ประสานงานโครงการบ้านมั่นคง
ครับ
นะคะเล่าความเป็นมาให้ฟังหน่อยค่ะว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ชาวบ้านต้องดิ้นรนยังไงบ้างอะคะ
โอ้ยเมื่อก่อนนะครับเนาะชาวบ้านที่เขาอยู่ตรงที่เรามีโครงการเนี่ยส่วนมากจะเป็นคนขายของเก่าเก็บของเก่าขายเนาะ
ค่ะ
บ้านก็ไม่มีอยู่อ่าเป็นปลูกเป็นกระต๊อบอยู่ตามข้างริมทางรถไฟอะครับ
อ๋อ
ฝนตกน้ำท่วมเขาก็อยู่เป็นแอ่งน้ำนะครับที่เราไปเห็นภาพมานะครับคราวนี้เราจะทำยังไงในเมื่อโครงการของรถไฟเขาเข้ามาใช่ไหมครับเราจะทำไงให้เขา
ค่ะ
มีการปรับปรับเปลี่ยนชีวิตให้มันดีขึ้นนะครับเราทำยังไงปุ๊บเราก็เลยเกิดการรวมตัวของชาวบ้านทั้งหมดแปดชุมชนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โดยมีพชมาช่วยเหลือในการจัดกระบวนการนะครับว่าเออเราจะต่อสู้ยังไงเพื่อให้ที่อยู่ของชาวบ้านโดยไม่ขัดแย้งกับระบบของราชการนะครับเนาะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยมีการรวมกลุ่มกันเก็บรวมตัวสมาชิกได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบหกเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ได้มาขอเช่าที่ที่ตรงนี้ของที่พื้นที่ของพลายนะครับประมาณเจ็ดไร่กว่า
อันนี้ของรัฐบาลที่เขาให้เลยใช่ไหมคะ
ของ ของรถไฟครับให้เช่า
ของรถไฟให้เช่า
ให้เช่าในราคาถูก
โอ้ค่ะ
เพื่อคนมีรายได้น้อยโดยเฉพาะ
ค่ะ
ที่เขาโดนกระทบจาก การพัฒนาของรถไฟอะครับ
ค่ะ
ก็ได้มันเจ็ดไร่กว่าแล้วก็เราก็แบ่งสรรปันส่วนให้ชาวบ้านได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบหกครัวเรือน
ค่ะ
โดยมีพื้นที่แต่ละห้องเนี่ยคือพื้นที่พื้นดินนะครับห้าคูณเก้า
ค่ะ
บ้านจะได้ห้าคูณเจ็ดเราจะเหลือช่องว่างไว้อย่างละเมตรเพื่อเขา
ค่ะ
จากจอดมอเตอร์ไซค์พ่วงจอดมอเตอร์ไซค์หรือว่าค้าขายกันได้ครับในบ้านหน้าบ้านได้นะครับ
ค่ะ
แต่พอเพื่อเรามาอยู่นี่เสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะไม่มีเฉพาะที่อยู่มันจะเป็นการพัฒนาอาชีพไปในตัวด้วยคือเกิดแก่เจ็บตายให้มันจบที่พื้นที่พลายให้หมดเลย
ค่ะ
พอใครมีลูกมีหลานก็เข้าโรงเรียนฝั่งตรงข้ามได้เลยโรงเรียนบ้านพลายนะครับเจ็บป่วยหรือว่าอะไรก็มีโรงพยาบาลฝั่งตรงข้าม
ค่ะ อ๋อ
เกิดเสียชีวิตวัดก็อยู่ตรงนี้
ค่ะ
ค้าขายแล้วก็อยู่ตรงนี้ใกล้ๆหมดเลย
โอ้สบายเลย
one stop เลยครับตรงนี้หมดเลยจุดเลย
โอ้ดีมากเลยตอนนี้ก็ยังมีอีกหลายชุมชนที่เขายังไม่ได้บ้านตรงนี้ถูกไหมคะแล้วมีการเลือกคัดสรรยังไง
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ใช่ โอ้มีหลายอย่างครับว่าโดน เงื่อนไขของเขาก็คือหนึ่ง ต้องโดนกระทบจากรถไฟความเร็วสูงของโครงการหลวงใช่ไหมครับ
ค่ะ
ต้องเก็บให้ได้มากที่สุดนะครับ
อืม
ถ้าเหลือนั้นปุ๊บเดี๋ยวเราจะมาพิจารณาอีกทีว่า จะลองคุยกับกรรมการดูทุกคนว่าเราจะพิจารณาต่อดินในเมื่อถ้าหนึ่งร้อยสิบหกมันเกินหนึ่งร้อยหกสิบหกไปเนี่ยเราจะทำยังไงอยากจะช่วยเพราะว่า โครงการของของรถไฟเนี่ยมันจะมีแค่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครับที่จะเปิดให้เช่า
ค่ะ
ทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย
ค่ะ
เราก็พยายามจะเก็บรวบรวมอีกรอบหนึ่ง ชาวบ้านที่เรามาอยู่ในโครงการครับเป็นผู้ที่ที่มีรายได้น้อยจริงๆ
อืม
คือแล้วรายได้ไม่เขาเรียกว่าไม่คงที่ครับ
ค่ะ
อาจจะได้รายได้แค่วันละร้อยสองร้อยเนี่ยแต่เรามองกลับมาว่าถ้าให้ชาวบ้านกู้ มันจะมีปัญหาระยะยาวคือต้องมีเป็นหนี้เป็นสินนะครับเนาะ
ใช
เผื่อวันไห่นเจ็บป่วยทำมาหากินไม่ได้ จะเอาเงินไหนมาผ่อนใช่
เขาก็ไม่มีเงินผ่อนใช่ค่ะ
ก็จะทำให้เขาหลุดโครงการไปเปล่าๆเราก็เลยมาปรับเปลี่ยนว่าเอ๊ะเราก็ได้คุยกับภาคส่วนหลายส่วนนะครับว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงเนาะบ้านหนึ่งแสนเนี่ย
อืม ค่ะ
จะให้เขาอยู่ได้โดยไม่ต้องควักเงินนะครับแล้วก็ถูกต้องตามกฎหมาย
ค่ะ
มีมีชื่อเป็นของตัวเองในตัวด้วยนะครับ
โอ้
เราก็เลยปรับเปลี่ยนแบบตามรูปแบบบ้านไปเรื่อยๆ
ค่ะ
จนได้มาลงตัวเป็นแบบบ้านชั้นเดียวนะครับ
ค่ะ
มีห้องน้ำในตัว
แล้วคือทุกชุมชนเนี่ยก็สามารถเป็นสมาชิกของโครงการบ้านมั่นคงได้
ใช่ครับใช่ครับ
อยู่ที่ว่าเขาจะสมัครใจเขาจะเห็นชอบหรือไม่กับโครงการถูกไหมคะเขาจะยินดีไหมที่เขาจะต้องควักเงินหรือเขาจะต้องย้ายจากที่เก่ามาอยู่ที่ใหม่ตรงนี้เราไปทำความเข้าใจเขายังไง
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ โอ้มีการพูดคุยกันตั้งแต่ปีหกสี่นะครับว่านี่นะเราเราต้องทำแผนรองรับนะไม่ไม่ใช่ว่า เราจะคอยรับอย่างเดียวเราต้องสู้กลับก่อนที่ก่อนที่ความเร็วสูงมันจะเข้ามานะครับว่าเอ๊ะเนี่ยเรามีโครงการแบบนี้นะโอเคไหม เพื่อเราจะได้มีที่บ้านที่อยู่อาศัยที่เป็นเป็นหลักเป็นแหล่งเนาะ เราเกิดการออมกันก่อนนะออมเพื่อมีความเชื่อมั่นของภาครัฐว่าเอ๊ะเขาอยากได้ที่อยู่อาศัยจริงเขามีการออมเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พอออมขั้นต่ำก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเดือน
ค่ะ
น้อยมาก
น้อย น้อยจริงๆค่ะ
ใช่น้อยมากเท่ากับว่าค่าเช่านี่แทบแทบไม่เสียอะไรเลยครับบ้านก็บ้านฟรี
ค่ะ
ก็เกิดการออมกันมาเรื่อยเมื่อปีหกสี่ หกห้า หกหกแล้วในปีหกเจ็ด
ค่ะ
เพราะว่าเราเราต้องเราต้องมีการรวมกลุ่มกันก่อนครับก่อนที่จะไปเสนอโครงการให้ภาครัฐเขาช่วยเหลือ
อ่ะแล้วตัวพี่เองกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ต้องดิ้นรนต่อสู้กว่าจะได้บ้านเนี่ยมันต้องทำยังไงบ้างเดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อย
โอ้โห ถามว่าก่อนดิ้นรนต่อสู้จากจะได้บ้านมาแล้วว่าจะทำยังไงเนาะมันทรมานมากกับการที่แบบว่ารถไฟมาบอกว่าคุณจะต้องรื้อบ้านแล้วนะแล้วทีนี้บ้านหลังนั้นมันเป็นบ้านที่แบบว่า เราหาเช้ากินค่ำเนาะขายของอยู่ตรงนั้นแล้วทีนี้แบบว่าเหมือนแบบว่าเขาบีบบังคับเราอะทั้งตำรวจทั้ง
อืม
อะไรลงมากดดันว่าคุณต้องยืนรื้อในภายในอาทิตย์นี้นะอะไรประมาณเนี้ยพอพี่แล้วเราคนจนอะเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกด้วยเดี๋ยววะ
อืม
เราต้องย้ายอันเนี้ยพอไอพอชอเข้ามาหน่วยงานรัฐเข้ามาคือสี่ภาคเข้ามาช่วยเรา
อืม
เพื่อที่จะแบบว่าเฮ้ยมีบ้านมั่นคงที่แบบคนจนอยู่ได้นะแล้วก็เออมีทางเลือกแล้วว่ะแล้วทีเนี้ยมันมีมันเคยมีโครงการแบบนี้มาแล้วก็โกงกันเนาะ
อืม
เราก็กลัวชาวบ้านก็กลัวว่าทำไมอ่ะถ้าไปเป็นแบบนั้นแล้วเราจะเจอแบบนั้นไหมวะในเมื่อเราโดนโดนปัญหาแบบนี้แล้วเราจะต้องต้องซ้ำหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อืม
มันก็มีกึ่งอ่ะกึ่งที่จะเข้าดีไม่เข้าดี
แล้วอะไรสร้างความมั่นใจ
ก็อะไรสร้างความมั่นใจก็สี่ภาคอะเนาะสี่ภาคเข้ามาเข้ามาแล้วทำความมั่นใจแล้วให้เราเดินเองแล้วให้เราเห็นเองเขาให้เราไปสัมผัสที่กรุงเทพมั่งสัมผัสที่ขอนแก่นมั่งเงี้ยว่าเขาได้จริงนะอะไรเงี้ยพอพอให้เราสัมผัสเราเออมีความมั่นใจว่าห้าสิบห้าสิบแล้วเราลองเดินดูซิ
อืม ค่ะ
เราลองก้าวดูซิว่ามันจะได้ไหม ก้าวไปครั้งแรกก็แบบ พูดง่ายว่าเราไม่เต็มร้อยอะเนาะพอเราเห็นแล้วมันได้จริงๆเราก็เต็มร้อยแล้วก็สู้เต็มร้อยเลยคราวนี้
ค่ะ อืม อ่าโอเคตอนเนี้ยเขาเห็นความสำคัญของเราและเขาอยากให้ทุกคนน่ะมีที่อยู่อาศัยมีบ้านของตัวเองได้อยู่กับครอบครัวของตัวเองตรงเนี้ยในเมื่อมันมีความมั่นคงแล้วเรามีบ้านและเรารู้สึกยังไง
เราก็รู้สึกภูมิใจเนาะถามว่าหนึ่งแสนบาทที่เขาให้มาสมทบมาเงี้ยถามว่าหนึ่งแสนบาทมันมากสำหรับเราเนี่ยมากถามว่าเราเคยมีบ้านไหมเราไม่เคยมีบ้านเป็นของตัวเองเราภูมิใจนะที่เรามีบ้าน
อืม อืม
ทุกคนภูมิใจบ้านหลังแรกของของทุกคนในโครงการนี้เราจะไม่เป็นคน คนจนแล้วเรามีบ้านอยู่เราจะมีอาชีพที่ถาวรแล้ว ลูกเต้าเราจะไม่ ต้องแบบตากฝนตากร้อนแล้วอะ
อืม
ถูกไหมล่ะ
ค่ะ
ลูกเราตายไปลูกหลานเราก็ยังอยู่ได้สามสิบปีนะพี่
สำหรับโครงการบ้านมั่นคงชุมชนนี้นะคะเป็นชุมชนที่ได้รับผลกระทบจำนวน เก้า ชุมชน ริมรางรถไฟในเขตเทศบาลนครราชสีมาที่ย้ายออกมาหาที่ดินรถไฟแปลงใหม่รองรับในบริเวณบ้านหน้าโรงเรียนบ้านพไลตำบลพไลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาเนื้อที่ประมาณ เจ็ด ไร่เพื่อรองรับผู้ได้รับผลกระทบจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบหก ครัวเรือนค่ะ และที่ผ่านมานะคะสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์การมหาชนได้อนุมัติงบประมาณสาธารณูปโภคงบอุดหนุนที่อยู่อาศัยและงบประมาณบ้านพักชั่วคราวการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ให้สัญญาเช่าเรียบร้อยแล้วขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการก่อสร้างที่อยู่อาศัย และชุมชนนี้นะคะถือว่าเป็นชุมชนที่ได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายสลัมสี่ภาคที่ผลักดันการแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบค่ะ
ป้าดำน่ะแนะนำหมดเลยคนไหนที่ว่าไม่มีบ้านน่ะบ้านน่ะสำคัญกว่าอย่างอื่น ที่อยู่อาศัยน่ะจำเป็นมากๆเลยอย่างอื่นไม่สำคัญเท่าบ้านป้าดำแนะนำเขา มีบ้านอยู่น่ะดีที่สุดแล้วมีอะไรก็กินได้กับข้าวกับปลา ป้าดำแนะนำเขา
ก็มีบ้านมันดีก็เรามีที่ซุกหัวนอนที่ เอาเป็นว่าถาวรเนาะสำหรับคนจนเนาะ ก็ก็ภูมิใจอยู่นะว่ามันมาถึงวันนี้ได้ยังไงเรา เราผ่านมาหลายด่านมากเลยนะกว่าจะมาเห็นตรงนี้น่ะสามปีนะคะ ต้องต่อสู้มาความใจโสมันมาหมดแล้วแหละก็ยังดีที่พอชเขาเขาดันเราไว้ตลอด ไม่ได้ให้ออกนอกลู่ถ้าเราเราไปเชื่อคนอื่นน่ะไม่ได้มาถึงนี้หรอกขอบคุณมากที่เราได้มาถึงจุดนี้ ขอบคุณพวชค่ะ
ปัญหาความเดือดร้อนของคนไร้บ้านนะคะได้มีการจัดตั้งเครือข่ายริมรางเมืองย่าโมเพื่อพัฒนาชุมชนผู้มีรายได้น้อยให้มีความพร้อมในการพัฒนาที่อยู่อาศัยบริเวณรฟท.ที่จะพัฒนาปรับปรุงระบบรางและมุ่งหวังให้เกิดการพัฒนาองค์กรชุมชนอย่างต่อเนื่องค่ะรวมไปถึงการออกแบบสร้างระบบสังคมและข้อตกลงการอยู่อาศัยร่วมกันและหวังว่าพลังองค์กรชุมชนเข้มแข็งพลังการพัฒนาชุมชนจะพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ นอกจากบ้านมั่นคงที่ริมรางรถไฟโคราชแล้วนะคะยังมีบ้านมั่นคงที่อำเภอปากช่องด้วยค่ะที่นี่มีความพิเศษตรงที่ว่าเขาใช้เทคโนโลยีในการเกษตรนะคะนำเทคโนโลยีมาใช้มันจะพิเศษอย่างไรไปดูกันค่ะ เกษตรกรรุ่นใหม่กับการสร้างนวัตกรรม ไอ โอ ที ควบคุมระบบให้น้ำอัตโนมัติในการเกษตร พี่โอประธานสหกรณ์การเกษตรในเขตปฏิรูปที่ดินปากช่องคทช.จำกัด ในพื้นที่หมู่ที่ สิบห้า ตำบลปากช่อง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ได้คิดค้นและต่อยอดนวัตกรรม Smart Farm ไอ โอ ที นวัตกรรมเกษตรอัจฉริยะที่สร้างขึ้นเพื่อจัดระบบแปลงเกษตร ควบคุมและสั่งงานอัตโนมัติในระยะไกล ด้วยโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียว ต้นทุนต่ำ เกษตรกรรายย่อยสามารถเข้าถึงได้ ลดเวลา เพิ่มผลผลิต รายได้เพิ่มขึ้นค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะมาดูนวัตกรรมเทคโนโลยีอัจฉริยะของอำเภอปากช่องเนาะพี่โอเนาะ
ครับ
อาช่วยแนะนำให้ฟังหน่อยค่ะว่าการใช้เทคโนโลยีของเกษตรกรของอำเภอปากช่องเนี่ยมันมีวิวัฒนาการมาอย่างไงบ้าง
ก็เราตั้งใจลดต้นทุนลดแรงงานฮะแล้วก็เพิ่มผลผลิต โดยใช้ Smart Farm ไอ โอ ที เข้ามาเรื่องของการรดน้ำฮะจัดการเรื่องของแรงงานเวลา แล้วก็เรื่องของการจัดการเรื่องของโรคพืชและแมลงด้วย
จ้ะ
ก็โดยการใช้
อืม
Smart Farm กับเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการลดต้นทุนทางการเกษตรซะเป็นหลัก เพื่อทำให้เรามีกำไรเพิ่มขึ้นครับ
จุดเริ่มต้นเลยเริ่มจากอะไร
เริ่มจากมันเราไม่มีเวลา
อ๋อ
ครับ แล้วก็ ในการรดน้ำในวันหนึ่งเราเสียเวลาประมาณ สามสี่ ชั่วโมง
ค่ะ
ทำให้เวลาที่เราเอาไปมาใช้ในเรื่องของการรดน้ำมันเสียไปเยอะมาก เพราะฉะนั้นต้นทุนที่สูงที่สุดในการทำเกษตรหรือการทำอะไรคือเวลา เพราะเราสามารถเอาเวลาที่เหลือไปทำเขาเรียกว่าไปไปสร้างรายได้อย่างอื่นได้
อืม
เช่นการแปรรูป การหาตลาด หรือว่าการคิดคิดเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆเพิ่มขึ้น
ในส่วนตัวแล้วพี่โอเองเป็นคนคิดค้นนวัตกรรมเหล่านี้มาถูกไหมคะตอนนี้มันมีนวัตกรรมที่ที่ทำเนี่ยนอกจากใช้สมาร์ทโฟนมันมีหุ่นยนต์ด้วยใช่ไหมคะที่เอทราบมาแล้วตรงนี้คือเอามาพัฒนายังไง
คืออย่างนี้ครับด้วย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 นวัตกรรมที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยเรามีจุดประสงค์เพียงอย่างเดียวนะฮะคือให้เราอยู่ได้ภายใต้ภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้แบบนี้สิ่งสิ่งต่างๆที่เราคิดมาเพื่อตอบโจทย์การดำรงชีวิตเราทั้งนั้น
ค่ะ ค่ะ
มอพอผมทำนวัตกรรมขึ้นมาสักพักหนึ่งเนี่ยผมค้นพบว่ามันไปได้ต่อซึ่งนวัตกรรมที่ผมทำน่ะเดิมทีที่มีอยู่ตอนนี้คือสามารถดูแลพืชผักและสวนผักเราแทนเราได้ละ
อืม ค่ะ
แต่ผมก็เลยคิดไปต่อว่าเฮ้ยมันมี เอ ไอ เกิดขึ้นมาบนโลกนะเอา เอไอ
อืม
มาใช้ประโยชน์แทนเราทั้งหมดดีไหมก็เลยสร้างเป็นคล้ายๆกับคล้ายๆกับ robot หรือว่าคล้ายๆกับผมเรียกว่าเป็นเครื่องหรือหุ่นยนต์เนี่ยแหละ
ค่ะ ค่ะ
สามารถดูแลระบบทั้งหมดโดยที่เราไม่ต้องลงมือเองเลย
อืม
ซึ่งผมมั่นใจว่าอนาคตมันเกิดขึ้นแน่ในเรื่องของการจัดการการเกษตรในรูปแบบของ เอ ไอ
พูดถึงโครงการบ้านมั่นคง พอชได้เข้ามาช่วยส่งเสริมให้คนได้มีบ้านยังไงบ้าง
ครับจริงๆแล้วเรื่องของบ้านเป็นเรื่องสำคัญนะในชีวิตเพราะว่าคนความมั่นคงอยู่ที่บ้าน
ค่ะ
แต่เนื่องจากพอชทำเรื่องแบบบูรณาการอย่างเต็มรูปแบบ
ค่ะ
มีบ้านแล้วต้องอยู่ให้ได้ด้วยเพราะนั้น
ค่ะ
ก็จะมีเรื่องของการทำที่บ้านที่มากกว่าบ้านเพราะนั้นพอได้บ้านเสร็จแล้วการอยู่ยังไงกินยังไงอาชีพยงยึดทางสังคมยังไงประเด็นนั้นเป็นเรื่องหลักในการที่จะดำรงชีวิตให้อยู่ได้ภายว่าภายใต้ภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ซึ่งแน่นอนครับภาวะเศรษฐกิจแบบนี้มันค่อนข้างที่จะ
ค่ะ
มีการแปรปรวนรวนเรไปเยอะไม่ใช่ภาวะเศรษฐกิจนะสภาวะอากาศและสภาวะสภาพ
อืม
ทางภูมิอากาศแล้วก็ เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเพราะนั้นมันก็กระทบกับรายได้เศรษฐกิจและความเป็นอยู่ด้วยซึ่งแน่นอนนะครับในการปรับตัวเองให้เข้ากับพลวัตปัจจุบันเนี่ยแน่นอนเทคโนโลยีมีส่วนสำคัญในการที่จะนำมาใช้
ใช่ค่ะ ค่ะ
เทคโนโลยีต่างๆเกิดขึ้นอย่างมากมายส่วนใหญ่เราใช้ในเรื่องของการสื่อสารกับเรื่องของผมเรียกว่าในเรื่องของอินเตอร์มีเดียพวกนี้มากกว่า
ค่ะ
มันก่อให้เกิดรายได้ที่เป็นเรื่อง ประเด็นหลักๆที่มันก่อเกิดได้จริงๆค่อนข้างน้อยเพราะนั้นเราดึงส่วนนี้ฮะเข้ามาร่วมด้วยเช่นเรื่องของการรู้ล่วงหน้าว่าสภาพอากาศเป็นยังไงเรื่องของการรู้ว่าสภาพตลาดเป็นยังไงเรื่องของการเอามาแทนแรงงานเช่นการจัดการเรื่องของน้ำโรคพืชและแมลงแทนเรายังไงเพื่อให้เรามีเวลาไปสร้างรายได้ในช่องทางอื่นหรือว่าไปทำการตลาดไว้รอเพื่อให้เกิดกระบวนการรายได้เพิ่มขึ้นมาซึ่งแน่นอนพอมีรายได้เพิ่มขึ้นหลังจากมีบ้านแล้ว
อืม
โยงแล้วก็ทำให้เกิดการโยงยืดทางสังคม
ค่ะ
มันก็จะเกิดความสุข
ค่ะ
ในมวลรวมที่ร่วมกันทำให้เราคือคนเราน่ะถ้าคนเรามีความสุขแล้วก็อยู่ดีกินดีแล้วเราช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราที่มันทำได้โดยโดยโดยความสุขอะฮะมันสามารถทำได้โดยอัตโนมัติเพราะนั้นเราต้องขยับเขยื้อนให้เขาเนี่ยดูแลตัวเองได้แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองแล้วก็มีความสุขก่อนแล้วมันจะแผ่ความสุขไปสู่พื้นที่รอบข้างเอง
โอ๊ย ดีจังเลย
ครับผม
การลดต้นทุนลดเวลาเพิ่มผลผลิต เพิ่มศักยภาพในการเพาะปลูกพืชให้ดีขึ้น และใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ด้วยเหตุผลต่างๆ จึงนำมาสู่โจทย์การนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ สร้างนวัตกรรม ไอ โอ ที ควบคุมระบบให้น้ำอัตโนมัติในการเกษตร พร้อมขยายผลสู่ชุมชนทั่วประเทศค่ะ
เดินตามทางไปอย่างมุ่งมั่นทอฝันในผู้คน สิ่งดีๆ
ก็ขอขอบคุณพชนะครับ เพราะว่าตอนที่แรกสร้างบ้านเราก็ไม่มีเงินที่จะเป็นเงินตั้งต้นในการสร้างบ้าน เรา มีบ้านเราก็ดีใจกันนะครับ พอมาต่อยอดอาชีพก็เขาก็ให้ความรู้เรา มาบอกว่าการที่จะอยู่ให้มั่นคงได้ต้องมีอาชีพเป็นของตัวเอง แล้วก็สร้างของตัวเองอะไรเนี่ยครับ เรามีอาชีพเป็นของเราเอง เราทำหนึ่งวันก็เป็นของเรา ก็ทำให้เรามีความสุขในการที่จะอยู่ที่บ้านเราก็ขอขอบคุณพชนะครับ ที่ทำให้ผมมีบ้าน มีอาชีพ มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงนะครับ ขอบคุณมากครับผม
เดินตามทางไปอย่างมุ่งมั่นทอฝันในผู้คน สิ่งดีๆมากมายในชุมชน มารวมพลพัฒนา วิถีคนผู้ร่วมใจ สู่คนไทยเป็นหนึ่ง เพื่อชุมชนที่มีความยั่งยืน ชุมชนที่เข้มแข็ง วิถีคน